โจทย์กำหนดให้มานะครับน้องว่าค่าสมบูรณ์ของ z มีค่าเท่ากับ2สิ่งที่โจทย์ถามนะครับก็คือจงหาค่าต่ำสุดและสูงสุดของค่าสมบูรณ์ของ 2z ลบ z สังยุกต์ว่ามีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ ค่านี้มีค่าต่ำสุดสูงสุด ค่านี้คือมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับค่าต่ำสุด และมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับค่าสูงสุดนะครับ ซึ่งน้องก็ดูนะครับค่าสมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนลบกัน และมีเครื่องหมายน้อยกว่าเท่ากับด้วย มันก็ทำให้น้องนึกถึงความรู้พื้นฐานที่ว่า ค่าสมบูรณ์ของ z1 ลบ z2 จะมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ z1 ลบกับค่าสมบูรณ์ของ z2 สูตรนี้นะครับน้องมันหมายความว่า ค่าสมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อน ลบกัน น้องสามารถแจงเครื่องหมายค่าสมบูรณ์เข้ามาได้ แต่ค่าที่ได้เนี่ย มันจะน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ ดังนั้นตรงนี้นะครับน้อง ค่าสมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนลบกัน น้องสามารถแจงเครื่องหมายค่าสมบูรณ์เข้ามาได้โดยที่ค่าที่ได้นี้ มันต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับแล้วฝั่งนี้ล่ะ น้องต้องใช้ความรู้พื้นฐานที่ว่า ค่าสมบูรณ์ของ z1 บวก z2 จะมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ z1 บวกกับค่าสมบูรณ์ของ z2 สูตรนี้นะครับน้องมันหมายความว่า ค่าสมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนบวกกัน น้องสามารถแจงเครื่องหมายค่าสมบูรณ์เข้ามาได้ แต่ค่าที่ได้นี้มันต้องมากกว่าหรือเท่ากับนะครับ แต่ตรงนี้มันลบอยู่ น้องจะทำให้มันเป็นบวกยังไงดีครับ น้องก็ทำให้มันเป็นบวกเจอลบนะครับ เพราะว่าบวกเจอลบมันก็จะได้เป็นลบเหมือนเดิม ดังนั้นนะครับน้อง ค่าสมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อน บวกกัน น้องก็สามารถแจงเครื่องหมายค่าสมบูรณ์เข้ามาได้ แต่ค่าที่ได้มานี้ มันจะมากกว่าหรือเท่ากับนะครับ ต่อมานะครับจากความรู้พื้นฐานที่ว่าค่าสมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนคูณกันอยู่ น้องจะสามารถแจงเครื่องหมายค่าสมบูรณ์เข้ามาได้เลยนะครับ และตรงนี้นะครับน้องลบ z สังยุกต์มันก็คือลบ1คูณกับ z สังยุกต์นะครับ ค่าสมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนคูณกัน น้องเอาเครื่องหมายค่าสมบูรณ์เข้ามาแจงได้เลยนะครับ ซึ่งจากความรู้พื้นฐานนะครับน้องค่าสมบูรณ์ของ z สังยุกต์ ก็จะมีค่าเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ z นะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็จะเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ z ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ z ซึ่งค่าสมบูรณ์ของ2ก็มีค่าเป็น2นะครับ ค่าสมบูรณ์ของลบ1ก็มีค่าเป็น1นะครับ ค่าสมบูรณ์ของ z โจทย์ก็บอกมานะครับว่ามีค่าเป็น2 2คูณ2ได้4 4ลบ2ได้2 2คูณ2ได้4 1คูณ2ได้2 4บวก2ได้6ดังนั้นนะครับน้องค่าสมบูรณ์ของ 2z ลบ z สังยุกต์ ก็จะมีค่าตั้งแต่2จนถึง6นะครับ ดังนั้นค่าต่ำสุดก็คือ2ค่าสูงสุดก็คือ6 2 6ก็จะตรงกับตัวเลือกที่1ดังนั้นข้อนี้น้องจึงตอบข้อ1โอเคนะครับ